สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย วันนี้อ๊อกซี่จะพาทุกคนไปถ่ายรูปเพื่อเอาไปสมัครเรียนกัน แล้วก็จะพาไปรีวิวมาม่าถ้วยร้อนเนาะมีรสใหม่ออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเจอกันที่ร้านถ่ายรูปกันเลยนี่ใส่ชุดนักเรียนพร้อม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยเลย กันเขาทำกัน แล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปซื้อของกินนะทุกคนเห็นไหมเราไปซื้อของกินที่ตลาด แต่เราไม่ได้ถ่าย เราไปซื้อข้าวมันไก่แล้วก็เราซื้อมาม่ามาแล้วด้วยเป็นรสใหม่เนาะแล้วก็เรามาถึงที่เดิมแล้วก็ใครที่ดู อยู่ตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือว่าใครที่แวะมาเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์ไว้เลยนะ กดติดตามไว้ด้วยเลย แล้วก็ไปกดถูกใจเพจให้ด้วยนะ กดติดตามเพจอ๊อกซี่พาตะลุยด้วยเนาะเป็นเพจของอ๊อกซี่แล้วเราก็จะหากิจกรรมมาให้ทุกคนเล่นกันเนาะถ้าใครดูคลิปเราอยู่ก็จะรู้ว่าที่นี่เป็นที่ไหน เพราะว่าเรามาบ่อยมาก เดี๋ยวเราขอนั่งเล่นอีกแป๊บหนึ่งแล้วเราจะมาถ่ายคลิปแล้วก็จะมารีวิวให้ดูว่ามาม่ารสใหม่มันเป็นรสอะไร รสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมหรือว่ามันเปรี้ยวเกินไป อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงวันนี้ก็คือลมเย็นมาก ถ้าคนดูอยู่ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงแบบลมพัดอยู่เนาะแล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต่างๆ เสียงมอไซค์เสียงนก เสียงต้นไม้หรือเสียงลมอะไรทั้งสิ้นเนาะก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลย นี่อันนี้ก็เป็นรสใหม่เนาะเป็นรสกิมจิ ชิเกะเขาก็มีแรปมาให้เหมือนเดิมโยโย่ นี่เราซื้อปลาหมึกมาด้วยเนาะถ้วยเป็นอันเก่าเป็นสีเทาตอนนี้ถ้วยเป็นสีดำเนาะ อันนี้ มีช้อนให้เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นซอสกิมจิ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นแบบซีลมาให้เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีถุงร้อนมาให้เหมือนเดิม นี่อันนี้เป็นซีล แล้วเราก็แกะได้เลย มีผักให้ผักกาดถุงมีให้เหมือนเดิมอันนี้นี่เดี๋ยวเราขอใส่เครื่องปรุงอะไรก่อนอันนี้เป็นซอสของมัน ซอสเขาข้นๆเลยทุกคนคุณพ่อกำลังอร่อยกับปลาหมึกแล้วเราก็จะ เติมน้ำลงไปเติมไปให้พอดี โอเคเสร็จแล้วแล้วเราก็รอให้มันร้อนรอให้มันสุกเนาะปิดฝาไว้มีช้อนมาให้เหมือนเดิม ระหว่างรอเราก็กินข้าวมันไก่รอเนาะเราซื้อข้าวมันไก่มา15 บาทถูกมาก ได้เยอะด้วยเดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มลงไปเนี่ยราดลงไปเลยนะเป็นน้ำจิ้มไก่เขาให้น้ำจิ้มมาด้วย15 บาท ราดเยอะๆเลยแล้วเราก็มาชิมกัน อร่อยนะอร่อยอร่อย น้ำจิ้ม มีความหวานความหอม อร่อย ไก่ก็กรอบๆไก่ไม่หยาบนมด้วย หอมข้าวไก่ให้เยอะมากอันนี้เป็นปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกร้อง
หอมกลิ่นหมึกย่างมาก แล้วก็มาม่าก็เริ่มสุกแล้วนี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นบราวนี่ของอ๊อกซี่เนาะคือน่ากินมากรสชาติอร่อยนะทุกคนชิ้น ประมาณแบบเนี้ย แล้วก็ใครสนใจ ทักไปที่ Facebook อ๊อกซี่พาตะลุยแล้วก็จะมีเป็นเพจของอ๊อกซี่พาตะลุยก็คือจะลงคลิปลงกิจกรรมไว้ให้ทุกคนเล่นอันนี้ชิ้นละ10 บาทเนาะชิ้นละ10 บาทสนใจอ๊อกซี่คือโพสต์ลง story โพสต์ลง Facebook ทุกวันเนาะอันนี้ชิ้นละ10 บาทถ้าสนใจให้ทักแชทไปที่ Facebook อ๊อกซี่ได้เลย มาม่าคือแบบสุก กลิ่นเหมือนแบบเย็นตาโฟกลิ่นหอมอะ รสชาติมันจะมีความ เปรี้ยวของกิมจิเล็กน้อยนะแล้วก็มีความ เผ็ดนิดนึงไม่เผ็ดมากไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ถ้าอยากได้เผ็ดๆก็คือรสหม่าล่าเลยคือแบบลมแรงมากก็พูดตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงลม มา เส้นขนม เหมือนเย็นตาโฟเลยทุกคน มันมีกลิ่นของกิมจิอยู่นะกลิ่นความเผ็ดความเปรี้ยว อร่อย ข้าวปิ้ง
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก รสชาติเป็นยังไงแต่ไหม กลมกล่อม มีความเปรี้ยวความเผ็ดมีผักด้วยเป็นผักกาด ในกิมจิ อร่อยมากใครที่ยังไม่เคยกินก็ไปลองได้เลยนะกระปุกละ35 บาท ซื้อได้ตามร้านค้า ที่เขาวางขาย ร้านค้าแบบทั่วไปลองไปดูในซอยบ้านดูเนาะ อย่าลืมนะทุกคนบราวนี่ชิ้นละ10พริกทอดด้วย